ลูกเอาถ้าหัวเราะแบบแห้งๆขนาดนี้
เหมือนพี่เน็ตไง พี่เน็ตก็เรียนนานาชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
โอ้
อ๋อเราจะต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
อ้าว
No
พี่วันชัยทำไมอยู่ตรงเนี้ยคะ
อ้าว
อ๋อ
รอรอเราอันนี้คนไทย มุกนี้ไม่ฟังแอะแต่เอลิชอบใจอ่ะพี่โม
หัวเราะไม่หยุดเลย เอาเอเอได้กินอะไรมาอ้าว
ไม่รู้ด้วยอ๋อ
รีบไปปีเข้า
ปีค่ะ
ผีเข้าผีเข้าใครผีเข้าพี่เอลิหรือพี่เข้าพี่เต้
ปีเข้าเอลี
เข้าไปดิ
เข้าพี่เน็ตเข้าเอลิด้วย
ก็ลิคนเดียวแหละ
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่เอาพี่ออกให้มานี่มาอ๋อมาสุกรามาเดิมเอาเข้าหนักกว่าเดิมอีก
หรือว่าหมวก
ตายตายตายเด็ก
อ้าวจะลงเรือแล้วอ้าวจะครึ่งแล้วจะครึ่งแล้ว
ไม่มี
เออเรากำลัง
เอลี่มาเอาเรือ
กูจะมา
เรือขี่เรือชน ดูเรือชนกันดิ
เมื่อกี้เอลิเล่นตลก
เฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายกับดาราหน่อย
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เออ
ลอยลอยกระทงกระทง
เชิญน้องแก้วมารวมระบง